สวัสดีครับ ตอนนี้ผม TKBKung นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft นั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้ ทุกคนรู้จัก monster สีเขียวๆตัวหนึ่งหรือเปล่า skin ที่คล้ายตัวนี้เลย แต่ว่ามันไม่มีแขน เจ้านี่ยังไงล่ะ ซึ่งทุกคนรู้หรือเปล่าว่าเจ้านี่มันกลัวอะไร เราจะมาดูกันเลยว่ามันกลัวอะไร เราจะให้ทุกคนเดา เฉลย แมว มันกลัวแมว creeper พวกนี้มันกลัวแมว จริงๆ มันกลัวแมวจริงๆ กลัวแมวมากๆด้วย อย่างเช่นเราเสกไว้ในเริ่มเต็มเลย เสกเลย เสกเลย เยอะๆ เยอะๆเนี่ย เยอะๆ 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 จึ๊บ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 ดูนะ คือถ้ามันเจอเรานี่มันระเบิดบึ้มทุกตัวเลยนะเนี่ย เอาไปก่อน นี่ตัวสีเขียวแบบนี้ มันกลัวสิ่งที่เรียกว่าแมว <laughs> นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมีแมว ก็พยายามจะเบียดกัน <laughs> ดูสิ ดูสิ่งมีชีวิตพวกนี้สิ มันกลัวแมว เพื่อน เดี๋ยวฉันจะหยุดแกเอง เจ้า creeper เดี๋ยวก็เหลือแมวอยู่ หนีไปเลย มันหนีไปแล้ว มันหนีไปแล้ว นี่แหละ creeper มันจะมืดแล้ว มันจะมืดแล้ว ทุกคน ไปให้ได้ ต้องสว่าง ฮ่าได้แล้ว นั่นแหละ สิ่งที่มันกลัวก็คือ แมว creeper นั่นกลัวแมว และนี่คือสิ่งหนึ่งที่อัปเดตมาในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด แต่เราเล่นใน หนึ่งจุดสิบแปด ก็ยังมีอยู่ ดูนะ <laughs> มองเห็นแกนะ มองอยู่ ฉันมองเห็น นี่ มันคือกล้องส่องทางไกล กล้องส่องทางไกลที่เอาไว้สอดแนม เห็นแล้ว เห็นแล้ว อะไรมันอยู่นั่น ยิง หายไปแล้ว ย่า โอเคได้แหละ กล้องส่องทางไกล ทุกคน เราจะมาดู monster อีกตัวหนึ่งนะหนึ่ง หากันมันอยู่ไหน อ่ะ กับเจ้านี่ สองตัวนี้มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในนรกแต่เราจะไม่อยู่ในนรกนะมันมืดมาก มันมืดมาก ยุบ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  เจ้านี่มันเรียกว่าสไตรเดอร์ถ้ามันไม่ได้ลงน้ำมันก็จะแห้งประมาณนี้แหละ ถ้ามันไม่ได้อยู่ในลาวานะพูดผิดแต่ถ้ามันอยู่ในน้ำจะตาย เพราะสิ่งที่เราจะบอกนั่นก็คือเจ้าสไตรเดอร์เราสามารถขี่มันได้นั่นเอง แต่เรา เป็นพาหนะที่แบบว่าทำให้เราอยู่ในลาวาได้สะดวกมาก นี่เห็นไหมมันอยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นเลย นี่ เราอะจะมีสิ่งที่เรียกว่านี่ อานม้า แล้วก็มีนี่ นี่ป่าวิปริตเนี่ย เนี่ยมันจะตามเรามา ถ้ามันอยู่ในนี้ก็จะน่าเบื่ออีกแบบหนึ่งนะ ไป ขี่มันสักตัวหนึ่ง แล้วก็ขึ้นไป มันจะเดินตามแบบนี้มันจะเดินตามไอ้คันเบ็ดนี้แล้วกัน เพื่อนเพื่อนของมันด้วย โอเคเราขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบาย